สวัสดีค่ะ วันนี้ไปทำเมนูนี้ด้วยกันนะคะ ตับผัดพริกหวานหอมใหญ่ค่ะ ช่วงเคมีบำบัดก็ทานอยู่หลายครั้งเหมือนกันค่ะ เพราะว่าเลือดจาง คุณหมอท่านก็เลยแนะนำให้กลับไปกินตับค่ะ ก็เป็นเมนูที่อร่อยนะคะ แต่กินบ่อยไม่ได้ เพราะว่าคอเลสเตอรอลสูงอยู่ค่ะ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ